สวัสดีครับ PrePlay นะครับจะมารีวิวนะครับในตัวเคสนะครับของยี่ห้อ Casetify ในปี 2022 นะครับผมว่าเป็นไงบ้างนะที่ใช้งานมานะครับ ตัวเคสนะครับพีจะพูดถึงการสั่งซื้อก่อน พีสั่งจากเว็บนอกนะครับของ Casetify นะครับราคาประมาณตกตัวละ 2,000 กว่าบาทครับแล้วก็สั่งมา 2 ตัวโดนภาษีไป 300 กว่าบาท รอของประมาณ 1 เดือนครับถ้าเพื่อนสั่งแล้วเพื่อนส่งแบบ DHL ครับเพื่อนๆอาจจะแบบว่า ส่งเร็วเกือบๆก่อน 2 อาทิตย์แต่พีส่งแบบธรรมดาส่งฟรีครับก็เกือบเดือนนะครับในการใช้งานมาดูนะครับข้างหลังเป็นไงบ้างนะในตัว Casetify ครับนี่จะมีแบบว่าสกรีนนะครับหรือว่าการสลักชื่อนะครับของยี่ห้อ Casetify ตรงขอบ อันนี้จะเป็นจุดเด่นของมันเลยครับเพราะว่าเวลาเราถือนะครับ อันนี้เห็นไหมเด่นมากครับ Casetify คือเป็นเคสที่ถือแล้วเด่นมากครับ แต่การกระแทกพีว่ามันการกระแทกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่มันก็ถือแล้วมันสวยดี แล้วก็พกพาง่ายครับ เพราะว่ามันขอบบางครับ ในตัว 12 Pro Max ที่พีถืออยู่นี่ครับ มันจะเป็นมนๆนะครับ มันจะแตกต่างกับ iPhone 13 นะครับ ของ iPhone 13 ที่เป็นแบบว่าขอบตัดนะครับ นี่ขอบตัดนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบแตกต่างครับ อันนี้จะเป็นแบบมนๆครับ พีชอบนะของ 12 Pro Max พี่ว่ามันจับมือแล้วมันเบาดีครับ แบบว่ามันเข้ามือดี มัน smooth มือดี อันนี้จะเป็นแบบแข็งๆ ให้เหตุผลว่าประหยัดวัสดุไป 65%นะ Casetify บอกนะครับผม อันนี้ขอบ เห็นไหมว่ามันสกรีนนะครับ Casetify นี่ให้ดูทั้ง 2 อันเลย นี่สกรีนคำว่า Casetify นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ครอบเลนส์ได้นะครับ ไม่กินขอบอะไรทั้งสิ้นนะครับในตัวนี้ แล้วก็พีนะครับติดฟิล์มแบบว่า hydrogel นะครับผมนี่เลยครับ นี่ ติดเรียบร้อยครับ ป้องกันรอยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรอยง่ายมากครับ ถ้าเป็นรอยจริงๆประกันมัน 6 เดือน เพื่อนๆก็สามารถเคลมกับทางบริษัทได้ครับ พีไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับยี่ห้อนี้นะครับ พีว่ามันก็ดีทุกอย่างครับ แต่การกระแทกนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นตัว Impact Case นะครับ มาดูนะครับ ด้านข้างจะเป็นไงบ้างครับ ระหว่างตัวเคสนะครับ นี่เลย ดูครับ ปุ่มกดตัวนี้ครับ ก็กดง่ายครับ พอๆกันนะครับ 12 กับ 13 กดง่าย ปุ่มนี้ก็ใกล้เคียงกันครับ แล้วก็ฟิล์มที่พีติดนะครับ ในตัวฟิล์มนะครับ ฟิล์มติดของยี่ห้อ c l o p นะครับผมก็คือเต็มจอดีนะครับ สีสันหน้าจอดีแล้วก็เต็มจอดีนะครับ ในการใช้งานพีก็ชอบนะ มันไม่ได้กินขอบจอเลยครับผมในการใช้งานถือว่าดีมากครับ ไม่กินขอบเลย แล้วก็ตัวด้านวัสดุนะครับ ด้านข้างที่สัมผัสเวลาพีสัมผัสกับตัวเคสถือว่าวัสดุคือดีมากครับในการสัมผัสนะครับนี่เลย การสั่งซื้อถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อในเว็บต่างๆ เพื่อนๆก็ระวังของปลอมนะครับ เพราะว่าของปลอมมันเยอะนะครับ อันนี้คือของปลอมนะครับ มันก็ใกล้เคียงกันนะครับ พีก็ลองใส่แล้วก็คือเหมือนกันแต่ตรงขอบนี้งานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตรงขอบคำว่า Casetify อันนี้ของปลอมนะ แนะนำว่าซื้อของแท้ไปเลยครับ มันก็ปลอดภัยกับเครื่องเราด้วยเวลามันตกมันก็ดีครับผมป้องกัน safe ได้ระดับที่ดีอยู่ครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ตัวขอบตัวอะไร ปุ่มก็กดง่ายนะที่พีใช้งานมาถือว่าโอเคครับ นี่เลยเห็นไหมว่ามัน ถือแล้วมันแบบ ก็เท่ดีนะครับผมในการใช้งานนี่ โอเคนะครับ พี่ว่ากับตัวนี้ นี่ เวลากดมันก็กดง่ายครับ ไม่มีอะไรเลยปึ๊บเสียงมันจะดังแบบนี้ครับ นี่เสียงจะประมาณนี้เลย นี่ครับ นี่เห็นไหมแคปหน้าจออีกแล้วนั่นแหละครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้พีก็จะมารีวิวในการใช้งานตัว Casetify ในปี 2022 เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ของพีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ